การเป็นรอง 3-5 เฟรม แล้วสามารถทำ3เฟรมรวด มันคือแมตช์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ สุดยอดมาก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน รู้เขารู้เราวันนี้แอดก็มีประเด็นที่เกี่ยวกับคอมเมนต์แฟนสนุกเกอร์จากทั่วโลกนะครับมาฝากเพื่อนๆ หลังจากที่น้องมิ้ง สระบุรี ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย นักสนุกเกอร์หญิงวัย 22 ปี มือวางอันดับ 3 ของโลกชาวไทย ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถคว้าแชมป์สนุกเกอร์อาชีพหญิง ชิงแชมป์โลก 2022 มาครองได้สำเร็จ หลังจากเอาชนะเวนดี้เจนไปได้ 6-5 เฟรม ที่เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษนั่นเอง ในครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งแรก หลังจากที่ช่วงโควิดระบาด นับตั้งแต่เรียนอีเวนคว้าตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่ 12 ในเดือนมิถุนายน 2019 ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ มีผู้เล่นหญิงที่ดีที่สุด 50 คนจากทั่วโลก เข้าร่วมการแข่งขันตลอด 4 วันที่ผ่านมา เพื่อชิงถ้วยรางวัล Mandy Fisher Trophy ซึ่งชัยชนะในครั้งนี้ของน้องมิ้งนะครับทำให้สาวน้อยวัย 22 ปี กลายเป็นผู้ชนะคนที่ 13 ที่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ และเป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์โลก และเธอยังกลายเป็นผู้ชนะรายใหม่คนแรกของการแข่งขันตั้งแต่ปี 2015 และเป็นผู้เล่นคนแรกที่ไม่ใช่เรียน อีแวน หรือออนยี ที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ในรอบ 19 ปี ซึ่งในตอนนี้นะครับ เธอก็พร้อมที่จะเข้าร่วมกับเรียน อีแวน และออนยี ในฐานะผู้เล่นหญิงคนล่าสุด หลังจากที่เธอคว้าแชมป์สนุกเกอร์อาชีพหญิงชิงแชมป์โลก 2022 พร้อมคว้าสิทธิ์ในการเล่นรายการ World Snooker Tour ประจำฤดูกาล 2022 2023 และฤดูกาล 2023 และ 2024 ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา น้องมิ้งเองก็สามารถคว้าเหรียญอีแวน 4-3 เฟรม คว้าแชมป์สนุกเกอร์หญิงรายการ Women British Open 2022 ที่ประเทศอังกฤษได้อีกด้วย และในการแข่งขันชิงแชมป์โลกล่าสุดนะครับ คู่แข่งของน้องมิ้งก็คือเจน เธอเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรก ด้วยการชนะเจมี่ฮันเตอร์ 5-2 เฟรม จากประเทศอังกฤษ ในขณะที่น้องมิ้ง สระบุรีของเรา สามารถผ่านเข้ารอบได้อย่างสบายๆ โดยเอาชนะรีเบคก้า เคนนา 5-1 เฟรม เมื่อปี 2019 น้องมิ้งเอง เธอทำได้แค่รองแชมป์ในรายการนี้ที่กรุงเทพ ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศ เธอต้องแพ้ให้กับเรียนอีแวน แชมป์โลกหญิง 12 สมัยจากอังกฤษ โดยสกอร์ 3-6 เฟรม ความสำเร็จของเธอแสดงถึงความสมบูรณ์แบบของการเดินทางของผู้เล่นที่เริ่มเล่นสนุกเกอร์ตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ก่อนที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก 2017 ซึ่งในระหว่างนั้นเอง เธอได้แสดงศักยภาพของเธอ โดยการจบทัวร์นาเมนต์ที่สูงถึง 90 แต้ม อีกหนึ่งปีต่อมา เธอสามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศรายการแรกของเธอที่ British Open ก่อนทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ World Championship เป็นครั้งแรกที่บ้านเกิดของเธอ 2019 โดยแพ้ให้กับเรียนอีแวนที่ High End Snooker Club ตอนนี้เธอตั้งตารอที่จะเข้าร่วม World Snooker Tour เป็นครั้งแรก ตั้งแต่ต้นฤดูกาลหน้า และเชื่อว่าเธอจะสามารถประสบความสำเร็จและพัฒนาเกมของเธอต่อไปในระดับมืออาชีพ ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นของแฟนสนุกเกอร์จากทั่วโลกกันบ้างนะครับว่า เขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เมื่อสาวน้อยจากประเทศไทยสามารถคว้าแชมป์โลกในรายการนี้ได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับน้องมิ้ง นักสนุกเกอร์ Thailand ในรอบ final กับการคว้าแชมป์ ส่วนเวนดี้เจน แห่งเบลเยียมคุณทำได้ดีมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ช่างเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ กับการมีดราม่าเฟรมสุดท้าย มันน่าเสียดาย ที่เวนดี้พลาดลูกดำ แต่ก่อนหน้านี้ลูกแดงมันช่างน่าเหลือเชื่อ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นทั้งสองอย่างจริงใจ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขากล่าวว่า เยี่ยมมากที่พวกเขากำลังสตรีมในรอบชิงชนะเลิศ กับการได้ดูการเล่นของมิ้งแบบสดๆขอบคุณ ท่านถัดมานะครับ ฉันขอสดุดีให้กับผู้เล่นทั้งสองคนที่เล่นรอบชิงชนะเลิศนี้ ไม่ว่าคุณจะเล่นอย่างไร มันคือวิธีการเล่นที่ผู้ชนะ หรือผู้แพ้สำหรับผู้เล่นทั้งสอง สุดยอดมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ การเป็นรอง 3-5 เฟรม แล้วสามารถทำ3เฟรมรวด มันคือแมตช์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ สุดยอดมาก ถัดมานะครับ ยินดีด้วย เราเชื่อเสมอมาว่า แม้ว่าเวนดี้จะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตาม และสุดท้ายก็คือสาวไทยที่ทำได้ ขอแสดงความยินดีกับ Thailand คอมเมนต์ถัดมานะครับ เป็นการพลิกมาชนะที่เหนือความคาดหมาย เธอคือเด็กสาวที่ชวนติดตาม ขอให้ผลงานของเธอดีขึ้นเรื่อยๆ มิ้ง คอมเมนต์ถัดมานะครับ มิ้ง เธอคือแชมป์โลกคนใหม่ ฉันจะรอวันที่คุณคว้าตำแหน่งมือหนึ่งของโลก ท่านถัดมานะครับ เธอสามารถไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอน ตราบใดที่เธอยังรักษาฟอร์มการเล่นไว้แบบนี้ ยินดีด้วยแม่สาวน้อย คุณควรเป็นนักพยากรณ์มิ้ง มันน่าทึ่งที่คุณสามารถพลิกมาชนะได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขากล่าวว่า เป็นแมตช์การแข่งขันที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลย ฉันขอชื่นชมความใจสู้ของคุณ ยินดีด้วยมิ้งจากประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ว้าว มันเป็นการจบการแข่งขันแบบโหดร้าย ซึ่งเกมสุดท้ายสุดยอดมาก ท่านถัดมานะครับ มันไม่ง่ายเลยที่เธอจะกลับมาชนะได้ เธอยังคงมีสมาธิที่ดี ฉันยินดีกับคุณจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เวนดี้เธอพลาดเอง สมาธิที่มีน้อยลง หลังจากที่สาวไทยไล่จี้ตามมาติดๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ แชมป์ในรายการนี้ มันคงทำให้การแข่งขันรายการต่อไปสนุกขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ฉันรอเชียร์ ท่านถัดมานะครับ มาเลยที่รัก แสดงให้โลกรู้ว่าสนุกเกอร์คืออะไร ท่านถัดมานะครับ ความพยายามของสาวน้อยจาก Thailand หลังจากที่เธอไม่สมหวังในรายการนี้ที่บ้านของเธอเอง ยินดีด้วยแม่สาวน้อย คอมเมนต์ถัดมานะครับ มิ้งเธอทำได้ดีมาก รอบชิงชนะเลิศ เวนดี้ เธอคือผู้โชคร้าย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันชอบรอยยิ้มของเธอ การเล่นที่ฉันคาดเดาอะไรไม่ได้เลย เธอยอดเยี่ยมมากจริงๆ ขอบคุณ และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขากล่าวสั้นๆว่า เธอทำได้ดีมาก มิ้ง สาวน้อย ผู้ชื่นชอบการทำเซอร์ไพรส์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวต่างชาติ ที่มีต่อสาวน้อยจากเมืองไทย ที่สามารถคว้าแชมป์สนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกได้สำเร็จ ก่อนจบคลิป แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า และเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่า มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ ที่น้องมิ้งสาวน้อยวัย 22 ปี มือวางอันดับ 3 ของโลกชาวไทยของเรา จะสามารถก้าวไปเป็นมือหนึ่งของโลกได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาดเกี่ยวกับคลิป หรือพาดพิงบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ